วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธัชชัย พุ่มพวงนะคะ รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี FET มทรอีสานค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดี ผู้เข้าร่วมฟังเสวนาทุกท่านนะครับ ก็ผมเองนี่วันนี้ได้ เป็นตัวแทนของท่านคณบดีนะครับ ในเรื่อง คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนะครับ จริง ๆ แล้วก็ ทั้งผมและคณบดีก็มีความสนใจนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับแพทย์แผนไทย วันนี้ท่านคณบดีติดภารกิจ เนื่องจากว่าท่านไปเรียนแพทย์แผนไทย วันนี้สอบ จริง ๆ แล้วสอบแพทย์แผนไทยจริง ๆ แล้ว
แค่สอบตกมาหนึ่งคะแนน
เอาเหรอครับ <laughs> ครับ ก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยในทางด้านของเทคโนโลยีเราเองเนี่ยนะครับทางวิศวกรรมเราเองเราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของงานเทคโนโลยีอย่างเดียว เรายังโฟกัสถึงเกี่ยวกับภูมิปัญญาของชาวบ้าน แพทย์แผนไทยต่างๆ ที่เป็นศาสตร์ที่เราได้รับการถ่ายทอดมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าท่านคณบดีเองท่านก็ศึกษา วันนี้ท่านก็ไปศึกษาเป็นแพทย์แผนไทยแล้วก็ไปสอบ ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยดูแลฝ่ายนวัตกรรมและจัดหารายได้ ซึ่งก็จะมีสถาบันที่เกี่ยวข้องกับทาง แพทย์ต่างๆนะครับเวชศาสตร์การฟื้นฟูอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ 3 สถาบัน ซึ่งก็เป็นความร่วมมือที่เราร่วมมือกับวิทยาลัยนครราชสีมานะครับ ในการที่จะ พัฒนาในการผลิตอุปกรณ์การแพทย์นะครับ บูรณาการในเรื่องของการเรียนการสอนจัดคอร์สต่างๆ ในเรื่องของการอบรมที่จะเป็น มาตรฐานในการที่จะนำไปสู่ในการจดทะเบียนต่างๆนะครับทดสอบต่างๆ ก็คือในฐานะของตัวแทนขององค์กรภาคการศึกษาทั้งเราเอง แล้วก็วิทยาลัยนครราชสีมาเองเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของการให้ความรู้ต่างๆ จัดคอร์สระยะสั้นระยะยาวนะครับ ประชาชนทั่วไปหรือว่าใครต่างๆเนี่ยอยากให้ทางเราเนี่ยจัดอบรมอะไรนะครับ หรือว่าทางเรามีคอร์สอะไรเนี่ยเราก็จะแขวนไว้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาศึกษานะครับ เพราะว่าความรู้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ สำคัญในการพัฒนาต่างๆ ปัจจุบันนี้เรา เรียนรู้ในเรื่องของแพทย์แผนไทยแล้ว เราทำได้แล้ว แต่มันยังไม่เพียงพอ เราเก่งคนเดียว เราเป็นปราชญ์คนเดียวไม่เพียงพอครับ มันเหนื่อย เพราะว่าเราทำคนเดียว เราไม่มีเพื่อน เราก็ทำอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวัน แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมที่เราจะมี partner ในการให้ความรู้ต่างๆ ให้เพื่อนเรารู้ไปด้วย เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็เพื่อจะได้ช่วยเสริมสร้างองค์กรของเรา เพื่อจะลดงานของเราต่างๆนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางมหาลัยเอง แล้วก็ partner ของเราต่างๆ ไม่ว่าวิทยาลัยในนครราชสีมาต่างๆ เนี่ยก็กำลังจะผลักดันนะครับ รวมถึงท่านอธิการบดีของเรานะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรโฆสิตศรีภูธรนะครับ ท่านก็บุกเบิกในเรื่องของกัญชามาแล้วนะครับ ตอนนี้เรา มีการทำวิจัยนวัตกรรม มีการปลูกโรงเรือนอยู่ที่บริเวณศูนย์หนองระเวียงอยู่นะครับ ก็ร่วมมือกับทางบริษัทท่าน ทำมานานแล้วในโครงการของ กันนครนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำมา จะมีในเรื่องของ ต้องบอกว่าทางเราเองเนี่ยมันเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ เราสามารถที่จะผลักดันในเรื่องของเศรษฐกิจในการผลักดัน ท่านปลูกแล้วท่านจะ รักษามันยังไง ท่านจะแปรรูปมันยังไง ท่านจะจัดเก็บมันยังไงเราเหล่านี้จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ เราอาจจะ ตากใบกัญชาด้วยวิธีเดิม ซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราจะพัฒนาที่จะสามารถสร้างเป็น mass product และสามารถสร้างเป็นมาตรฐานต่างๆ ที่จะสามารถช่วยลดเวลาลดคนนะครับ แล้วก็สามารถผลักดันยกระดับขึ้นไปสู่เขาเรียกว่าอะไรเกรดของทางการแพทย์ ปัจจุบันนี้เมื่อกี้ได้ยินมาจากทางท่านได้อธิบายเนาะมันจะมี food grade นะครับ แล้วก็มีทาง medical grade ซึ่งแน่นอนครับ food grade ก็คือสิ่งที่เรากินอยู่เนี่ยนะครับ ส่วน medical grade มันก็จะสูงขึ้นไป เพราะนั้นมูลค่าต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องอาศัยกระบวนการที่เป็นใช้เทคโนโลยี การตรวจสอบมาตรฐานต่างๆเนี่ยจะตรวจสอบยังไงให้มันเป็นมาตรฐาน รวมถึงอนาคตถ้าเราจะทำเครื่องกลั่น สกัดน้ำมันกัญชาเราจะทำยังไงนะครับ เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นโจทย์ที่เรา ทางเหล่าคณาจารย์ของเราเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญทั้งด้านวัสดุการผลิตเครื่องจักรการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเราก็อยากจะร่วมมือนะครับกับทางผู้ประกอบการชาวบ้านต่างๆเนี่ยร่วมกันผลักดันตัวนี้ให้นครราชสีมาของเราเนี่ย ผลักดันเจริญเติบโตในเรื่องกัญชา นอกจากนี้เราคงไม่ได้โฟกัสที่นครราชสีมาอย่างเดียว เนื่องจากว่าเราเป็นปากประตูของภาคอีสานนะครับ เราทำนครราชสีมาเกิดขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะผลักดันลุกขึ้นไป ถึงในโซนของภาคอีสานตลอดไป ซึ่งตัวนี้ก็เป็น ส่วนที่เราจะสามารถขับเคลื่อนนะครับ เศรษฐกิจของทางการสนับสนุนทางด้านเรื่องกัญชาต่างๆนะครับ ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทางผู้ประกอบการเองนะครับ ชาวบ้านเองเนี่ย มีโจทย์อะไรอยากให้เราช่วย ในเรื่องของการผลิต อาจจะมีโรงเรือนอยู่แล้ว อยากทำเป็นระบบสมาร์ทฟาร์มไหมทางเราก็ทำให้ได้ อยากทำเป็นระบบปิดระบบเปิด ต่างๆ หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ เราเป็นวิศวกรอยู่แล้วนะครับเป็นพื้นฐานที่เราเคยเรียนรู้กันมา เราก็ทำให้ได้ คอร์สระยะสั้น คอร์สระยะยาวเราทำให้ได้ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ได้คุยกับอาจารย์ไก่ว่าจะดีกว่าไหมในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าอนาคต โรงกัญชาเราเองเนี่ย เราสามารถสร้างนักเรียนนักศึกษาหรือเยาวชนที่เราเกิดขึ้นเนี่ยในนครราช ราชสีมาเนี่ยเป็น inspector หมายถึงว่าเป็นผู้ตรวจ สามารถเข้าไปตรวจในโรงกัญชาได้ตรวจยังไงไม่ได้หมายถึงว่าตรวจที่จะจับผิดนะครับ ตรวจตามมาตรฐานว่าเอ๊ะวันนี้คุณภาพของตัวโรงกัญชาเองมันเป็นยังไงคุณภาพมันเป็นยังไง รวมถึงเรียนรู้วิธีกระบวนการปลูกทั้งหมด ด้วยเยาวชนของเราในพื้นที่ของเราเนี่ยแหละครับ ก็ ตัวนี้เรากำลังจะผลักดันร่วมกับทางวิทยาลัยนครราชสีมา แล้วก็ทางอาจารย์ไก่ก็กำลังจะร่วมผลักดัน ซึ่งอนาคตก็เราหวังว่าทางมทรอีสานเราเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมหาลัยเทคโนโลยีอีกอันนึงนะครับ นอกจากสุรนารีแล้วเนี่ยเราก็จะช่วยเป็นฟันเฟืองอันนึงที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตขึ้นมาได้ครับครับ
ค่ะ